โดยบรรยากาศที่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะหลังจากทราบผลคดีก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นโดยสมาชิกพรรคต่างรอแสดงความยินดีกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีค่ะโดยบ้างก็สักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมสัญลักษณ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพรรคเพื่อขอบคุณที่ช่วยให้พรรคนั้นรอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้สำหรับตัวนายกรัฐมนตรีได้แถลงขอบคุณทีมกฎหมายของพรรคและประชาชนที่ให้กำลังใจค่ะโดยจากนี้ไปรัฐบาลจะเร่งแก้ปัญหาที่ค้างค้างและทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำวินิจฉัยโดยเฉพาะกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันว่าพร้อมเตรียมรับมือหากเกิดเหตุรุนแรงขึ้นค่ะ
นะครับผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นเคารพในคำวินิจฉัยและก็กระบวนการทั้งหมดที่ได้ดำเนินการมาแล้วก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราในการต่อสู้คดีตามกฎหมายครับ
หลังจากนี้ไปการดูแลความสงบเรียบร้อยเนี่ยจะดำเนินการยังไง
ก็ต้องต่อเนื่องอะครับต้องต้องต่อเนื่องเราก็ยังไม่ทราบว่า ปฏิกิริยาจากกลุ่มต่างๆจะเป็นอย่างไร แต่ว่าผมพูดตั้งแต่ก่อนมีคำวินิจฉัยนะครับไม่ใช่มาพูดหลังคำวินิจฉัยว่าสังคมต้องยอมรับกระบวนการ ตามรัฐธรรมนูญกระบวนการยุติธรรมและกระบวนการของศาลครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยันค่ะว่าทหารไม่เคยแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมในการตัดสินคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ส่วนหลังจากนี้อาจจะมีกลุ่มที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยออกมาเคลื่อนไหวก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ทหารก็พร้อมดูแลความเรียบร้อยไม่ให้คนไทยทะเลาะกันเอง
มีแต่ใครคิดมาแทนผม
โดยจะไม่ฉวยโอกาสนี้ปฏิวัติหรือนำอาวุธออกมาทำร้ายประชาชนค่ะ
ก็ก็ผมไม่เคยผมไม่เคยพูดอยู่แล้วเนี่ยก็ก็
จะจะยืนยันยัง
สื่อสังคมก็อย่าพูดดิ
จะยืนยันยังไงให้ชัดเจนเอาอะไรเป็นประกันได้ไหม
ผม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 ไม่พูดไม่พูดเราปฏิวัติไม่ปฏิวัติผมพูดแต่เพียงว่า ประชาชนจะต้องจะต้องอะไรล่ะ ปลอดภัยอ่ะผมว่าอย่าตีกัน
แล้วถ้าเหลืองกับแดงมาตีกันต่อหน้า
ก็ผมไม่ให้ตีไง